สอง สาม หนึ่ง สอง สาม วันจำเป็นที่บ่ซ่อมไฟ บ่ซ่อมไฟหรือบ่อะไรกัน แต่ฉันก็เปิดไฟไม่ได้ แม้แต่กันเฮาก็ยังไม่ทำงาน ไม่ติดสักดวงหนึ่งเลย ยังหนักกว่านี้อีกนะ น้ำก็บ่เปิดไม่ได้ บ่อีหยังวะ เจ้าบ่สบายใจ